วันนี้เสนอตอน การนับเพิ่ม สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับพี่กระต่ายอีกครั้งนะคะ และแน่นอนค่ะว่าเราจะต้องมีกิจกรรมสนุกๆ ที่เต็มไปด้วยความรู้อีกเช่นเคยนะคะ เพราะการเรียนคณิตศาสตร์ไม่น่าเบื่ออย่างที่คิด จริงไหมคะเด็กๆ วันนี้พี่กระต่ายจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการนับเพิ่มกันนะคะ เด็กๆ คะ ในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เด็กๆ เคยได้เรียนรู้การนับเพิ่มทีละหนึ่ง ทีละสอง และนับลดทีละหนึ่งกันไปแล้วนะคะ ไหนใครจำได้บ้าง ลองยกมือให้พี่กระต่ายดูหน่อยสิคะ โอ้โห เก่งมากค่ะ และในชั้นประถมศึกษาปีที่สองนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการนับเพิ่ม และการนับลดกันต่อนะคะ แต่ก่อนอื่น เรามาทบทวนการนับเพิ่มกันก่อนนะคะ ว่าแต่เราไปชวนพี่น้ำตาลกับน้องใบเตยมาทบทวนด้วยกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้ำตาล
สวัสดีจ้ะพี่กระต่าย
สวัสดีค่ะ น้องใบเตย
สวัสดีค่ะพี่กระต่าย
พี่กระต่ายและเด็กๆ อยากจะทบทวนเรื่องการนับเพิ่มทีละหนึ่ง ทีละสอง พี่น้ำตาลและน้องใบเตย ทบทวนไปพร้อมกับพวกเราด้วยกันเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เด็กๆที่ดูอยู่ล่ะคะ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปทบทวนกันเลยนะคะ ทบทวนการนับเพิ่มทีละหนึ่ง ถ้านับเพิ่มทีละหนึ่ง โดยเริ่มที่หนึ่ง จำนวนต่อไปคือจำนวนอะไรบ้างคะ เด็กๆ พอจะจำกันได้ไหมเอ่ย มาดูกันดีกว่าค่ะ ถ้านับเพิ่มทีละหนึ่ง โดยเริ่มที่หนึ่ง จำนวนต่อไปคือสอง สอง ถ้านับเพิ่มอีกหนึ่ง จำนวนต่อไปคือสาม สาม ถ้านับเพิ่มอีกหนึ่ง จำนวนต่อไปคือสี่ สี่ ถ้านับเพิ่มอีกหนึ่ง จำนวนต่อไปคือห้า ห้า นับเพิ่มอีกหนึ่ง จำนวนต่อไปคือหก หก นับเพิ่มอีกหนึ่ง จำนวนต่อไปคือเจ็ด เจ็ด นับเพิ่มอีกหนึ่ง จำนวนต่อไปคือแปด แปด นับเพิ่มอีกหนึ่ง จำนวนต่อไปคือเก้า เก้า นับเพิ่มอีกหนึ่ง จำนวนต่อไปคือสิบ นับเพิ่มทีละหนึ่ง โดยเริ่มที่หนึ่ง จำนวนต่อไปคือ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ และนับต่อไปเรื่อยๆ จำกันได้ไหมคะเด็กๆ น้องใบเตยล่ะคะ จำได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูการนับเพิ่มทีละสองกันดีกว่าค่ะ ทบทวนการนับเพิ่มทีละสอง ถ้านับเพิ่มทีละสอง โดยเริ่มที่สอง จำนวนต่อไปคือจำนวนอะไรบ้างคะ เด็กๆ พอจะจำกันได้ไหมเอ่ย เอาละค่ะ มาดูพร้อมๆกันนะคะ ถ้านับเพิ่มทีละสอง โดยเริ่มที่สอง จำนวนต่อไปคือสี่ สี่ นับเพิ่มอีกสอง จำนวนต่อไปคือหก หก นับเพิ่มอีกสอง จำนวนต่อไปคือแปด แปด นับเพิ่มอีกสอง จำนวนต่อไปคือสิบ สิบ นับเพิ่มอีกสอง จำนวนต่อไปคือสิบสอง สิบสอง นับเพิ่มอีกสอง จำนวนต่อไปคือสิบสี่ สิบสี่ นับเพิ่มอีกสอง จำนวนต่อไปคือสิบหก สิบหก นับเพิ่มอีกสอง จำนวนต่อไปคือสิบแปด สิบแปด นับเพิ่มอีกสอง จำนวนต่อไปคือยี่สิบ ถ้านับเพิ่มทีละสอง โดยเริ่มที่สอง จำนวนต่อไปคือ สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ และนับต่อไปเรื่อยๆ น่าชื่นใจจังค่ะ เด็กๆ ทำกันได้ทุกคนเลย น้องใบเตยก็เหมือนกันนะคะ ขอปรบมือให้เลยค่ะ
จริงด้วยจ้ะพี่กระต่าย
ขอบคุณค่ะพี่กระต่าย ขอบคุณค่ะพี่น้ำตาล
เด็กๆ คะ ตอนนี้เราก็ได้ทบทวนการนับเพิ่มทีละหนึ่ง ทีละสองกันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเรียนรู้เรื่องการนับเพิ่มทีละห้า ทีละสิบ และทีละหนึ่งร้อยกันนะคะ การนับเพิ่มทีละห้า ถ้านับเพิ่มทีละห้า โดยเริ่มที่ห้า จำนวนต่อไปคือสิบ สิบ นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือสิบ ห้า สิบห้า นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือ ยี่สิบ ยี่สิบ นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือ สามสิบ สามสิบ นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือ สามสิบห้า สามสิบห้า นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือ สี่สิบ นับเพิ่มทีละห้า โดยเริ่มที่ห้า จะได้ สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ ไปเรื่อยๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เรามาลองนับเพิ่มทีละห้า โดยเริ่มที่สองกันต่อนะคะ พร้อมไหมคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ถ้านับเพิ่มทีละห้า โดยเริ่มที่สอง จำนวนต่อไปคือจำนวนอะไรบ้างคะเด็กๆ ถ้านับเพิ่มทีละห้า โดยเริ่มที่สอง จำนวนต่อไปคือ เจ็ด เจ็ด นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือ สิบสอง สิบสอง นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือ สิบเจ็ด สิบเจ็ด นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือ สามสิบสอง สามสิบสอง นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือ สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ด นับเพิ่มอีกห้า จำนวนต่อไปคือ สี่สิบสอง นับเพิ่มทีละห้า โดยเริ่มที่สอง จะได้ เจ็ด สิบสอง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด สามสิบสอง สามสิบเจ็ด สี่สิบสอง ไปเรื่อยๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ น้องใบเตยล่ะคะ เข้าใจหรือเปล่าเอ่ย
เข้าใจแล้วค่ะพี่กระต่าย
ดีมากค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลองมานับเพิ่มทีละห้า โดยเริ่มที่สามกันต่อนะคะ เด็กๆที่ดูอยู่พร้อมแล้ว น้องใบเตยล่ะคะ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ถ้านับเพิ่มทีละห้า โดยเริ่มที่สาม จำนวนต่อไปคือจำนวนอะไรบ้างคะ น้องใบเตยคิดไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆที่ดูอยู่ก็เหมือนกันนะคะ ช่วยน้องใบเตยตอบคำถามด้วยนะคะ
ถ้านับเพิ่มทีละห้าโดยเริ่มที่สามจำนวนต่อไปคือ สาม แปด สิบสาม สิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด สามสิบสาม สามสิบแปด สี่สิบสาม และต่อไปค่ะ
เด็กๆที่ดูอยู่ เขียนได้จำนวนอะไรคะ สาม แปด สิบสาม สิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด สามสิบสาม สามสิบแปด สี่สิบสาม ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เก่งมากค่ะเด็กๆ
เก่งๆกันอย่างนี้ เราไปดูการนับเพิ่มทีละสิบกันต่อเลยดีกว่าค่ะ การนับเพิ่มทีละสิบ ถ้านับเพิ่มทีละสิบโดยเริ่มที่ สิบ จำนวนต่อไป คือจำนวนอะไรบ้างคะเด็กๆ ถ้านับเพิ่มทีละสิบโดยเริ่มที่สิบ จำนวนต่อไปคือ ยี่สิบ ยี่สิบ นับเพิ่มอีกสิบ จำนวนต่อไปคือ สามสิบ สามสิบ นับเพิ่มอีกสิบ จำนวนต่อไปคือ สี่สิบ สี่สิบ นับเพิ่มอีกสิบ จำนวนต่อไปคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นับเพิ่มอีกสิบ จำนวนต่อไปคือ หกสิบ ถ้านับเพิ่มทีละสิบ โดยเริ่มที่ สิบ จำนวนต่อไปคือ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ไปเรื่อยๆ เด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างคะ โอ้โห ตอบถูกตั้งหลายคนแน่ เราไปดูข้อต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ถ้านับเพิ่มทีละสิบ โดยเริ่มที่ สี่ จำนวนต่อไป คือจำนวนอะไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆที่ดูอยู่ตอบมาแล้ว น้องใบเตยล่ะคะ ตอบได้หรือเปล่า
ถ้านับเพิ่มทีละสิบ โดยเริ่มที่สี่จำนวนต่อไปคือ สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ สี่สิบสี่ ห้าสิบสี่ หกสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ และต่อไปค่ะ
เด็กๆ คะ น้องใบเตยตอบถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ถ้านับเพิ่มทีละสิบ โดยเริ่มที่ สี่ จำนวนต่อไปคือ สิบสี่ สิบสี่ นับเพิ่มอีกสิบ จำนวนต่อไปคือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นับเพิ่มอีกสิบ จำนวนต่อไปคือ สามสิบสี่ สามสิบสี่ นับเพิ่มอีกสิบ จำนวนต่อไปคือ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ นับเพิ่มอีกสิบ จำนวนต่อไปคือ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ นับเพิ่มอีกสิบ จำนวนต่อไปคือ หกสิบสี่ หกสิบสี่ นับเพิ่มอีกสิบ จำนวนต่อไปคือ เจ็ดสิบสี่ ถ้านับเพิ่มทีละสิบ โดยเริ่มที่ สี่ จำนวนต่อไปคือ สิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ สี่สิบสี่ ห้าสิบสี่ หกสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ และนับต่อไปเรื่อยๆ เด็กๆ คะ ถ้าเรานับเพิ่มทีละสิบ โดยเริ่มที่ เจ็ด จำนวนต่อไปคือจำนวนอะไรบ้างคะเด็กๆ ใครตอบได้บ้างเอ่ย
ถ้านับเพิ่มทีละสิบโดยเริ่มที่เจ็ดจำนวนต่อไปคือ เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด และต่อไปค่ะ
เด็กๆที่ดูอยู่ เขียนได้จำนวนอะไรคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้านับเพิ่มทีละสิบโดยเริ่มที่เจ็ดจำนวนต่อไปคือสิบเจ็ด สิบเจ็ดนับเพิ่มอีกสิบจำนวนต่อไปคือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนับเพิ่มอีกสิบจำนวนต่อไปคือสามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดนับเพิ่มอีกสิบจำนวนต่อไปคือสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดนับเพิ่มอีกสิบจำนวนต่อไปคือห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดนับเพิ่มอีกสิบจำนวนต่อไปคือหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดนับเพิ่มอีกสิบจำนวนต่อไปคือเจ็ดสิบเจ็ด ถ้านับเพิ่มทีละสิบโดยเริ่มที่เจ็ดจำนวนต่อไปคือสิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดและนับต่อไปเรื่อยๆ เด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างคะ โอ้โห ตอบถูกตั้งหลายคนแน่ ถ้างั้นเราไปดูการนับเพิ่มทีละหนึ่งร้อยกันต่อเลยนะคะ การนับเพิ่มทีละหนึ่งร้อย ถ้านับเพิ่มทีละหนึ่งร้อยโดยเริ่มที่หนึ่งร้อยจำนวนต่อไป คือจำนวนอะไรบ้างคะเด็กๆ
พี่น้ำตาลว่าเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ ถ้านับเพิ่มทีละหนึ่งร้อยโดยเริ่มที่หนึ่งร้อยจำนวนต่อไปคือ สองร้อยนับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยจำนวนต่อไปคือสามร้อย สามร้อยนับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยจำนวนต่อไปคือสี่ร้อย สี่ร้อยนับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยจำนวนต่อไปคือห้าร้อย ห้าร้อยนับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยจำนวนต่อไปคือหกร้อย ถ้านับเพิ่มทีละหนึ่งร้อยโดยเริ่มที่หนึ่งร้อยจำนวนต่อไปคือสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย และนับต่อไปเรื่อยๆ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ พี่กระต่ายเอาใจช่วยนะคะ เราไปดูข้อต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ถ้านับเพิ่มทีละหนึ่งร้อยโดยเริ่มที่สี่จำนวนต่อไป คือจำนวนอะไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆที่ดูอยู่ตอบมาแล้ว น้องใบเตยล่ะคะ ตอบได้หรือเปล่า
ถ้านับเพิ่มทีละหนึ่งร้อย โดยเริ่มจากหนึ่งร้อยสี่จำนวนต่อไปคือ สองร้อยสี่ สามร้อยสี่ สี่ร้อยสี่ ห้าร้อยสี่ หกร้อยสี่ เจ็ดร้อยสี่ และต่อไปค่ะ
เด็กๆ คะ น้องใบเตยตอบถูกไหมคะ ถูกต้องนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เอาละค่ะน้องใบเตย ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้านับเพิ่มทีละหนึ่งร้อยโดยเริ่มที่ สี่สิบเจ็ด จำนวนต่อไปคือจำนวนอะไรบ้างคะ เด็กๆที่ดูอยู่ ตอบพร้อมๆกับน้องใบเตยเลยนะคะ เด็กๆคนไหนตอบได้ ยกมือขึ้นแล้วตอบดังๆเลยค่ะ
ถ้านับเพิ่มทีละหนึ่งร้อยโดยเริ่มจากสี่สิบเจ็ด จำนวนต่อไปคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด สองร้อยสี่สิบเจ็ด สามร้อยสี่สิบเจ็ด สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หกร้อยสี่สิบเจ็ด เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด และต่อต่อไปค่ะ
เด็กๆคนไหนตอบถูกบ้างคะ โอ้โห ตอบถูกตั้งหลายคนแน่
ใช่แล้วค่ะ และยังตั้งใจกันมากๆด้วย จริงไหมจ๊ะ น้องใบเตย
จริงค่ะ วันนี้น้องใบเตยสนุกมากเลยค่ะ พี่น้ำตาล พี่กระต่าย
แล้วเด็กๆที่ดูอยู่สนุกไหมคะ ดีใจจังเลยค่ะ ที่เด็กๆชอบ ตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้การนับเพิ่มทีละห้า ทีละสิบ และทีละหนึ่งร้อยกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวน เพื่อช่วยให้เราเกิดความชำนาญมากขึ้นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ พี่กระต่าย พี่น้ำตาล และน้องใบเตย ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย